หนังสือเล่มนี้นะคะ มันก็จะตอบโจทย์นะคะ ว่าสิ่งที่เราซื้อจำเป็นต่อชีวิตเราหรือเปล่านะ สวัสดีค่ะ แพทย์แผนไทยพิรมนการกุวิทิตจากคลินิกการแพทย์แผนไทยเบญจอโรคยานะคะ วันนี้ก็จะคุยสบายๆเรื่องหนังสือนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในหนังสือที่หมอชอบอ่านนะคะเป็นเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์เชิงพฤติกรรมนะคะ แนะนำตัวนะคะ หมอแป้งนะคะ แพทย์แผนไทยพิรมนการกุวิทิตนะคะ หมอนอกจากจะจบทางด้านการแพทย์แผนไทยแล้วนะคะ หมอจบ MBA จากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ทางด้านบริหารธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในงานอดิเรกที่ชอบมานั่งอ่านนะคะ เรื่องเศรษฐศาสตร์เชิงพฤติกรรมนะคะ หนังสือเล่มนี้สนุกมากนะคะ มันก็ตรงกับพฤติกรรมส่วนตัวนะคะ ที่หมอเป็นคนชอบซื้อของด้วยโปรโมชั่นนะคะ เรื่องโปรโมชั่นนะคะ มันก็จะทำให้เราเสียตังค์มากขึ้นนะคะ มีใครอยากจะเล่าประสบการณ์เรื่องการซื้อของนะคะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ Subscribe นะคะ Subscribe เป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วเราก็แลกข้อมูลความรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เราจะมาคุยกันหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเรื่อง Predictably นะคะ Irrational นะคะเขียนโดย Dan Ariely นะคะ Dan Ariely เป็น New York Times Bestseller นะคะ เล่มนี้เรามาดูกันนะคะ ส่วนที่อ่านนะคะ เราชอบนะคะ เขาก็จะพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นนะคะ หนังสือนะคะ การ subscription นะคะนะสมมติว่าเราขายหนังสือนะคะ แล้วเราแบบทำแบบเป็นสมาชิกแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราแบบได้รับ รายได้นะคะ จากลูกค้าต่อเนื่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเขาพูดอะไรอีกบ้างนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นการยกตัวอย่าง หนังสือเล่มนี้นะคะ มันก็จะตอบโจทย์นะคะ ว่าสิ่งที่เราซื้อจำเป็นต่อชีวิตเราหรือเปล่านะคะ มันเหมือนมันเป็นกลลวงทางสมองนะคะ นะ มันตอบคำถามนะคะ ว่าทำไมเราถึงรู้สึกตื่นเต้นนะคะ สำหรับของที่เราไม่ได้ต้องการเขาจริงๆนะคะ ทันทีที่เราเห็นโปรโมชั่นแบบนี้นะคะ ซื้อ1แถม1หรืออะไรก็ตามนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากได้นะคะ เราต้องมีนะคะ แต่เอาเข้าจริงๆ เราอยากได้จริงๆหรือเปล่านะคะนะหนังสือเล่มนี้ก็จะมีคำตอบนะคะ หรือว่าเช่นทำไมเราซื้อกาแฟนะคะ แก้วละแพงๆ โดยที่เราไม่ต้องคิดนะคะนะอันนี้ก็จะมาบอกนะคะว่าทำไม หรือทำไมเรารู้สึกว่าเราแบบอยากลดน้ำหนักนะคะ แต่ทำไมเวลาเราเดินไปร้านเบเกอรี่เราก็อดใจไม่ไหวแบบนี้เป็นต้นนะคะ ทำไมเราถึงแบบเวลาเราไม่สบายนะคะ เราจะต้องกินพารานะคะทำไมเราต้องกินพาราที่มันราคาแพงๆนะคะ ในเมื่อถ้าเรากินพารายี่ห้ออื่นมันก็อาจจะหายได้แบบนี้นะคะ มันเป็นสมองกับในเชิงจิตวิทยาเชิงพฤติกรรมนะคะ กับเศรษฐศาสตร์นะคะ นี้นะคะถ้าสมมุติเราปิดตานะคะ แล้วเราลองชิมนะคะ ระหว่างน้ำโซดาหลากหลายยี่ห้อนะคะทำไมเราถึงรู้สึกว่าอีกยี่ห้อหนึ่งมันอร่อยกว่าอีกยี่ห้อหนึ่งแบบนี้นะคะนะมันเป็นเรื่องการติด มันเป็นเรื่องพฤติกรรมนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องการตัดสินใจนะคะ ที่อยู่ภายในสภาพจิตใจเรานะคะนะอันนี้ก็ดีนะคะ เหมือนเป็นกลลวงนะคะอย่างเล่มนี้นะคะ อย่างบทที่1นะคะ ที่หมออ่านเนาะเขาก็พูดว่าเนี่ยถ้าเราแบบซื้อนิตยสารนะคะ อัตราค่าบริการของนิตยสารนะคะ ของนิตยสารหนึ่งนะคะ มีให้เลือก3รูปแบบนะคะ แบบแรกนะคะ แบบที่1นะคะ ถ้าเราจ่าย59เหรียญนะคะ เราจะได้อ่านแบบเวอร์ชันออนไลน์นะคะ แบบที่2นะคะ ถ้าเราจ่าย125เหรียญนะคะ เราก็จะได้แบบเป็นรูปเล่มแบบนี้นะคะ แบบที่3นะคะ ถ้าเราอ่าน125เหรียญนะคะ ถ้าเราจ่ายนะคะ125เหรียญ เราก็จะได้อ่านทั้งออนไลน์นะคะ แล้วเราก็จะได้แบบรูปเล่มนะคะ ถ้าถามถึงความคุ้มค่าแล้ว เราคิดว่าเราจะเลือกจ่ายแบบไหนคะ ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ ไม่รู้นะคะ แต่โดยส่วนตัวนะคะ เรารู้สึกว่าเนี่ยจ่ายแพงแล้วมันคุ้มนะคะ125เหรียญได้ทั้งแบบออนไลน์และแบบรูปเล่มแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น คนก็จะไม่ค่อยตัด คนก็จะไม่ค่อยแบบเอา option B นะคะ ก็จะไปเลือก option C แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในหนังสือนะ ยกตัวอย่างการขายโทรทัศน์นะคะ มีให้เลือก3แบบเนาะ ยี่ห้อที่1นะคะ36นิ้วนะคะ690เหรียญ ยี่ห้อที่2นะคะ42นิ้ว850เหรียญ ยี่ห้อที่3นะคะ50นิ้ว 1,480 นะคะ เราคิดว่า เราจะซื้อในราคาเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นราคากับขนาดของทีวีนะคะ ก็มีผลกับการซื้อทีวีนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะคะ จะดูเหมือนเลือก 850 เหรียญได้ 42 นิ้วใช่ไหมคะ เพราะรู้สึกว่าเฮ้ย 42 นิ้วมันก็แบบเล็กกว่า 50 นิ้วนิดนึงนะคะ แต่มันจ่ายแค่ 850 นะคะ แต่บางคนแบบนี้นะคะ ก็คิดว่าเฮ้ย 50 นิ้วไปเลยนะคะ เราจ่ายแค่ 1,480 เหรียญอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเอาขนาดของทีวีกับราคามาเป็นตัวตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในหนังสือที่ชอบอ่านนะคะ เดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรเดี๋ยว ติดตามนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ